สวัสดีค่ะ พี่พลอยค่ะจาก Flying Ticket ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่พี่พลอยสอนจองคิวทำ Passport แบบออนไลน์ไปนะคะ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันจะได้คิวอีก หนึ่ง เดือนข้างหน้าเลย ซึ่งมันนานมาก พี่พลอยอยากจะได้ Passport เอาไว้ไปขอวัคซีน certificate อะไรเอ่ยเร็วๆนะคะ แล้วก็หรืออย่างบางทีเราจองตั๋วเนี่ยเราจะต้องใส่หมายเลข Passport ลงไปในตั๋วด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่พลอยก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะลอง walk in เข้าไปดู เราจะลองเข้าไปแบบไม่ได้จองคิวนะคะ ซึ่งสำนักงานทำ Passport ที่ใกล้บ้านพี่พลอยที่สุดนั่นก็คือที่ Pattaya ซึ่งได้ข่าวว่าคิวล้นหลามมากมหาศาลมากบางคนไปเราก็ไม่ได้เนาะ แต่พี่พลอยก็จะลองเสี่ยงไปดู แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปนะคะ เราก็จะต้องเตรียมตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แต่งหน้าเอ่ยทำผมเอ่ยนะคะ เราอย่าไปประมาทว่าภาพขาวดำมันต้องแต่งหน้าด้วยหรอ ถึงแม้ว่าเราถ่ายภาพออกมามันจะเป็นขาวดำนะคะ แต่ว่าการแต่งหน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องของการแบบ shading highlight อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้หน้าเราดูแบบมีมิติขึ้น ถ่ายรูปออกมาเนี่ย มันก็จะทำให้เราดูสวยขึ้นมาได้อีกหนึ่ง step นะคะ แล้วก็ทำผมนะคะ เราก็ต้องทำผมให้เรียบร้อย ก็คือจะต้องเปิดให้เห็นใบหูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีผมหน้าม้าเราก็จะต้องเก็บขึ้นไปให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือให้เห็นทั้งใบหน้าของเรา ผู้ชายด้วยนะคะ ถ้าผู้ชายที่ผมยาวก็จะต้องเก็บรวบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอกสารก็จะต้องมีบัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็ Passport เล่มเก่านะคะ เพื่อที่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะได้สแตมป์ยกเลิกอันเก่าให้เรา แล้วก็หรือถ้าใครทำหายนะคะ ก็จะต้องมีใบแจ้งความด้วย <sighs> เอาล่ะ สำนักงานเนี่ยเขาเปิด เก้าโมง นี่คือ แปดโมงแล้วยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย จะได้คิวที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้ งั้นเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่าค่ะ ไปดูซิวันนี้พี่พลอยจะได้ทำ Passport ไหม
ตอนนี้พี่พลอยมาถึงแล้วนะคะ ถึงตอนเก้าโมง เก้าโมงเป๊ะๆเลย เดี๋ยวเราดูว่าเราจะทำเสร็จกันกี่โมง ตอนนี้เนี่ยที่ Pattaya เนี่ยเขาก็ย้ายมาทำที่เซ็นทรัลแล้วนะคะ central pattaya ก็คือที่อยู่ติดกับโรงแรมฮิลตันเลยนะคะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่ที่เอเวอร์นิวสายสองเนาะ สำนักงานเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่ชั้นสี่นะคะ เรา เอ่อ เขาเปิด เก้าโมง ถึงแม้ว่าห้างเนี่ยจะเปิดตอน สิบเอ็ดโมงเนี่ย เราก็สามารถมาก่อนเวลาได้นะคะ โดยขึ้นมาจอดรถที่ชั้นสี่ แล้วก็เดินเข้าประตูมาเลยก็จะถึงเลยนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าคนจะล้นหลามขนาดไหน เยอะไหมวันนี้เราจะได้ทำไหมเนี่ย อันนี้พี่พลอยถ่ายมาให้ดูแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่า สำหรับผู้ที่ walk in เข้าไปนะคะ ไปถึงเนี่ยเราก็ไปขอเอกสารกับเจ้าหน้าที่เขามากรอก เขาก็จะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราต้องการทำ Passport แบบ ห้า ปีหรือว่า สิบ ปีนะคะ อันนี้พี่พลอยเลือกแบบ สิบ ปีมา เราก็แค่มากรอกชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษของเรา แล้วก็ที่อยู่แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็ไปยื่นรับบัตรคิว ได้คิวมาแล้วค่ะทุกคน พี่พลอยคิวที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ ดูซิจะนานไหม
สำนักงานทำ Passport เนี่ยเขาเพิ่งย้าย มาอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เองนะคะ ในวันที่พี่พลอยมาทำวันนี้ก็คือวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เพิ่งย้ายมาเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง ถ้าเกิดว่าใครจะมาที่ Pattaya นะคะ ก็ต้องมาที่เซ็นทรัลเนาะ อย่าไปที่เอเวอร์นิวสายสองนะคะ เขาปิดไปแล้วนะตรงนั้นน่ะ ทุกคนตอนนี้เป็นเป็นเวลา สิบ โมงเช้านะคะ ห้างยังไม่เปิดเลย แต่ว่า พี่พลอยทำ Passport เสร็จแล้ว เย้
ค่าธรรมเนียมในการทำ Passport นะคะ ก็คือตามนี้เลย แล้วก็ในใบเสร็จรับเงินนะคะ เขาก็จะมีเลขที่หนังสือเดินทาง มีวันออกวันหมดอายุหนังสือเดินทางนะคะ เราสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ
ในที่สุดนะคะ เราก็ได้ Passport โดยที่ไม่ต้องไปรอคิวออนไลน์นะคะ เพราะว่ารอคิวออนไลน์พี่พลอยก็อีกเดือนหนึ่งเลยอ่ะ อันนี้เราก็รอประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ ไม่นับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ไม่นับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เขาก็จะส่งไปรษณีย์มาให้เราถึงหน้าบ้านเลย สรุปก็คือทุกคนสามารถมา walk in ได้นะคะ คิวมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ก็พี่พลอยใช้เวลาทำเนี่ยแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็เสร็จแล้ว แล้วก็วันที่พี่พลอยมาเนี่ยมันเป็นวันศุกร์ ที่สิบกุมภา ก็ เจ้าหน้าที่เขาก็มีการจัดการแบบระบบที่รวดเร็วเนาะ ไม่ได้แบบว่ารอคิวอะไร นานเลย เพราะฉะนั้นก็ทุกคน ที่ต้องการทำ Passport นะคะ ก็สามารถ walk in กันเข้ามาได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ